มาแล้วครับ
การไว้
เห็นแล้วค่ะ
สวัสดีครับพ่อเอก
เจมศักดิ์
มาแล้วนะครับน้องอุ๋งอิ๋งมาถึงแล้วนะครับ สวัสดีครับ โอ้ FC พ่อฮักนะครับ
มาลงมา
ไลฟ์
บอกกุ๊กกิ๊กไม่ไปขึ้นฮอกันนะจันเลย ฮะ เฮ้ย มาลงมาลงมา แม่สวัสดีครับ โอ้ยไม่ไปขึ้นฮอกันนะจันเลย
นั้นจะหมดแล้ว
วัดโจไปอวยพรฮอแล้ว
เมื่อคืนไม่ได้ไป
เมื่อคืนไม่ได้ไป
เหมือนกันผมก็ไม่ได้ไป
ไปประธาน
มากับมารออีหลาคือเก่านะครับ มาแล้วคุณปาดสวัสดีจ้า
เดี๋ยวตรงนี้รถผ่านเนาะ
รถเยอะเยอะรถเยอะ
เฮ้ยกระเป๋าแต่ฮักเท่กระเป๋าแต่ฮักเท่
ข้างในกันนะจ๊ะ
แม่น้อย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มีอะไรไปป่ะ
ไอ้เอ็งเกียวอันจับเครื่องรถนี่เด้อ
ไปตามอีหลาเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเนาะ เดี๋ยวขอ FC เนาะ เดี๋ยวถ่ายรูปกันสักครู่นะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เวทีสวยงาม อลังการ มุมนี้ได้อยู่ แสงได้อยู่ มุมนี้ได้อยู่
โอเค เซ็นให้แม่ด้วย หนึ่งสอง
ใครจะถ่ายรูปเดินเข้าแถวนะครับ
เรียบร้อยค่ะ
ต่อแถวนะครับ ต่อแถวนะครับ
เอาคู่หมอน คู่หมอน เอาแถวฝั่งไหนเอาแถวฝั่งนี้
ต่อแถวนะครับ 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 ต่อแถวตัดท้ายเลยครับ ใครจะถ่ายรูปตัดท้ายนะครับ
ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะว่าโดนจ้าในไทยทุกคนค่ะ
มาถึงก็ป้าด FC เต็มเลยครับ มาถึงแล้วก็ FC เต็มเลยป้าด นานๆทีนะครับ อีหลาจะได้มาทางฝั่งนี้เนาะ
เปิดกล้องไว้เลยนะคะ เปิดกล้องไว้เลยนะคะ เข้ามาเลย
ข้างกันเนี่ยเอา หลายๆคนเอา เห็นไหม
แต่กล้องกันเลย
เรียบร้อยค่ะ
โอเค ขอบคุณมาก
สามคนนะคะ ถ่ายรูปเข้าแถวนะคะ
ใครจะถ่ายรูปต่อแถวนะครับปาดท้ายนะครับต่อท้ายนะครับปาดท้ายนะครับ ถ่ายรูปต่อท้ายเลยครับต่อแถวเลยนะครับถ้าถ่ายรูปนะครับ
ครับเป็น อบอุ่นนะครับ ไปที่ไหนก็อบอุ่นนะครับอีหลาน้อย
ต่อแถวนะครับต่อแถวนะครับเข้าแถวนะครับ เข้าแถวเลยนะครับ
ครับ คุณครู มาแล้วมาฮอดจอดถึง
เอารูปต่อแถวตรงนี้ครับ
เรียบร้อยจ้าขอบคุณ
เอารูปต่อแถวตรงนี้นะครับ
โอ้ยอ่อนซ้อน อ่อนซ้อนนี่แหละ
เปิดกล้องแล้วส่ง
ครับ ใจขาดพอดี คุณครูให้ถือให้บ่แก้วน้ำเนี่ย ดีบ่ น่าจะดีนะ ในแขนก็ได้เอา เอาได้ในมือก็ได้ในมือได้ในแขน เออ เอามาในมือมาก็ได้ เออกินอะไร
เสือข้างหลังหนู
ฮะ อ๋อ FC เพิ่นดีใจหลายนะครับเพิ่นขาบ่ดีเนาะ โอ้ช็อตนี้ ประทับใจแล้วครับ บ่ให้ลูกบ่ให้ เข้มแข็งเข้มแข็งเข้มแข็ง เข้มแข็งครับเข้มแข็ง
ระวังนะคะระวังนะคะ
เก่งแล้วเก่งแล้วเข้มแข็ง สวยจะได้ถ่ายรูปสวยๆ น้ำตาสิไหล ก็ จังสิแหละครับ คนลุก โอเค อย่าไหว้น้องเลยครับอย่าไหว้น้องเลยครับ โอเคโอเค
อันนี้พร้อมกันเลยเนาะ
ถ่ายรูปต่อแถวหมดยังหมดยัง หมดแล้วไทยกันเองจะถ่ายได้ป่ะเนี่ย
อุ้ยถ้ากันเองรอก่อน
บอก <laughs> ไทยกันเองยังไม่ถ่ายบ่
ถ่ายไหมถ่ายไหม
เรียบร้อยค่ะ ถ่ายรูปฝั่งนี้นะคะ
ถ่ายรูปต่อแถวเลยนะครับ ต่อแถวด้านนี้นะครับ ต่อแถวด้านนี้ ถ่ายรูปต่อแถวเลยนะครับ
ต่อแถวนี้ครับ แถวนี้เลยครับ
เรียบร้อยค่ะ
รูปตัวใหญ่เพิ่นนะครับ บรรยากาศนะครับ
ดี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 ลูก
พี่หมอน มาก่อนเดี๋ยวน้อง
เซ็นให้หน่อยค่ะสองใบนั้นน่ะ ให้น้องเซ็นให้หน่อย
ปากกาปะ เรียบร้อยแล้วค่ะ มาค่ะ
โอ้ พี่มอน พี่มอน หิ้วขึ้นมา ปั๊บ
สวัสดีครับ
เป็นบรรยากาศที่ก็ทั้งอิ่มอกอิ่มใจครับ ดีใจนะครับ คนมาหาก็ดีใจนะครับ เพราะอีหล่าเซ็นแบ่งให้ เพราะว่าเพิ่นดีใจแฮงนะครับ ที่เห็นอีหล่าตัวจริงนะครับ เป็นบรรยากาศที่บ่คาดคิดนะครับ ว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ อีหล่าก็เกือบน้ำตาพังยาวไปนำกันนะครับ
อ่ะ ยิ้มสวยๆ มองกล้องนะคะ
กอดพี่หญิงก่อน กอดพี่หญิงด้วย กอดด้วย กอดด้วย กอดด้วย
แถวนี้ครับ แถวฝั่งนี้ครับ ต่อแถวฝั่งนี้ ถ่ายรูปต่อแถวทางนี้นะครับ ต่อแถวนะครับ
บรรยากาศนะครับ โอ้ เซ็นเสื้อให้พร้อม
โอ้ เซ็นเสื้อวินเหรอวะ
เซ็นเสื้อ
สุดยอดเลย กล้องนี้นะจ้า เรียบร้อยจ้า ถ่ายกับครูมัน
ดนตรีก็เริ่มแล้ว เป็นภาพประทับใจอีกภาพหนึ่งนะครับ
ต่อแถวนะครับ ต่อแถวนะครับ
ถ่ายรูปต่อแถวทางนี้นะครับ
ด้านหลังตากล้องเลยจ้า อุ้ย อุ้ย เจ๊กเจ๊ก
พี่วันนี้ถ่ายให้
นะฮะ
ต่อแถวทางนี้นะครับ
เส้นนี่ มาฮอดจอด
เรียบร้อย
ครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ การ ถ่ายรูปกับ FC นะครับเส้นเสือเส้นยังไงนะครับ แล้วก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามนะครับ พบกันในคลิปหน้านะครับพี่น้องเดี๋ยวชมคลิปต่อไปอีกนะครับขอบคุณครับขอบคุณสำหรับการติดตาม ช่องปองสกล FC ของหญิงนะครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ
เรียบร้อยจ้า